มันล้ำมันรูดและเอ็ดปึกก็ดี
สวัสดีครับ เซลกานะครับผม จากเรืองชัยแทรกเตอร์นะครับ ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์สาขาอุบลราชธานีนะครับ
แม่น
ฤกษ์งามยามดีครับมื้อนี้มาส่งมอบรถนะครับ
เก็บเงินเก็บคำแม่นอะไรดีละ รับมันคู่มาที่นึงนี่ละ
27 ธันวาคมครับ 2564 นะครับ
เอาคำคู่เอาไปเลย
<laughs> พี่พิทักษ์นะครับ
คำคู่หมูนั่นได้
บ่แห้งบ่ได้นะ ย่านเพิ่นว่า
เอาจบจืดเลยเนาะบ้านมึงนี่จะมี โอ้ยคำพูดไอ้เนี่ยเลยเอาจะได้อันตัวนามันเอาสู แต่นามันเอาจะได้
แต่ได้รถคันนี้
เพื่อเอามากก็คือแม่น เพื่อเอามากก็คืออันนั้นละเลยนี่เอาจะได้แต่ตัวไม่ได้ยาเลย โอดเอ้ยตัวนาน่ะ ตัวหน้าตัวหลังโบนั้นมัน เอาคำคูณคำคูณได้ เอาโหละบอกโหละบอก
พอดีผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดพิธีนะครับ ตอนรับรถนะครับ รถใหม่ ครับ เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดพิธีแล้วนะครับ เจอกันอีกทีนะครับ ตอนทดสอบรถนะครับ สวัสดีครับ เซลกาครับผม อ้าว มาลองรถครับที่นี่ ออกมาจากในบ้านนะครับ คุณพี่พิทักษ์นะครับ 5040D นะครับ ไม่มีหน้าซาครับ1,500 CMT นะครับโรตารี่สยามอิมพลีเมนต์นะครับ 1.85 เมตร ไทยกบตัวเฟื่องครับ1,500ครับ นี่ครับเฟื่องบริอาร์ตออกนะครับ เฟื่องสีเลย โอ้ย สุดยอดครับ โอ้ไถงามไถงามครับ ดินทรายครับฝั่งนั้นเป็นดินเหนียวนะครับฝั่งส่วนข้างหัวงานนะครับ เป็นดินเหนียว เสียงบอกอาจจะบ่ชัดถ้อยชัดคำบันไดนะครับ ใส่แมส <laughs> มาตรฐานคือเก่าครับ ช่างเล็กจัดให้ครับปวด เป็นจังไดครับ โอ้ เห็นข่อยไทยเจ้าหิงขี้แห้งเนาะไงเป็นไงเลยบานนี้ โอ้งามงามครับ สโลแกนเหมือนเดิมครับ ไทยลึกยังแกนโลกนะครับ CMT เป็นว่า ครับคุณพี่พิทักษ์ครับเสื้อสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับแบบนี้ นี่ลองตั้งหางนะครับ เมื่อกี้แหละครับ งามบ่ไทยกบตัวเฟื่องเฟื่องบริอัดนะครับนี่ เฟื่องบริอัดออกครับ จวดจาดอีหลี นี่นะครับ ที่ไปซื้อเงินสดนะครับ 645,000 นะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้น โอ้ย เร็วเกิน <laughs> 645,000 บาทนะครับ ของแถมอีก 2 รถพ่วงครับ ทะเบียนแถมไปเบิดครับ จ่ายราคานี่จบนะครับ <laughs> โอ้ มาทันอีหลี ข่อยย่างนำบ่ทันเลย เจ้าก็ไหลเร็วเกิน <laughs> ดาวน์เริ่มต้นที่ 125,000 บาทนะครับ ใส่เงินรับรถนะครับ งวดกับปีละ 100,000 กับ 10,000 นะครับ 110,000 หลักร้อยบ่แน่ใจครับ 6 ปีนะครับ บ่รวมงวดย่อย เป็นจังไดครับ ไถงามบ่ ลองยืนนิ่งๆ เบิ่งนะครับ โอ้ สิแล้วล่ะ <laughs> ไปสามรอบนะครับ ไปกลับสามรอบ บางทีนะครับ เฟืองยางหนา มาบาดนี้เพิ่นว่า <laughs> ลูกชายขึ้นนะครับ ให้ลูกชายขึ้น <laughs> สาม ลูกชายเพิ่นนะครับ นี่ลูกชายเพิ่นนะครับ เพิ่นยืนมือคันหลังเพิ่นนะครับ เสื้อสีน้ำเงินนะครับ สีกรมท่า จวดจ้าดอีหลีครับ ไปซ่าๆ ก็งามครับ ขนาดบ่ได้ปรับแขนข้างนี้นะครับนี่ ว่าดินมันนิ่มอยู่แล้วนะครับ ก็เลยบ่ปรับ ขนาดนี้มันยังเข้าเลิก โอ้ ขาดปวดๆ ได้ยินแต่เสียงตัวเฟืองขาด <laughs> เบิ่งครับ ลมแฮงมื้อนี้ เมื่อวานฝนตกนะครับ อุบล มื้อนี้ลม สุดได้บุล่ะ เดินหน้าไปเลยว่าซั่น ช่างเล็กจัดให้นะครับ ช่างตายืนถ่าเป็นกำลังใจอยู่แจกันเทหน้าครับ จัดไปครับ โอ้ ไถดีบ่ครับ เบิ่งเอาเลยครับ นี่คือผาน 5 นะครับ ผาน 6 ก็สิป้องถี่กว่านี้ แต่ว่ายาวกว่านี้นะครับ หนักกว่านี้ นี่ครับ ไถลึกนะครับ นี่เห็นบ่ เข้าดี เพิ่นขึ้นไปนำนี่คือเพิ่นแนะนำวิธีการใช้งานไปนำนะครับ บ่แม่นว่า <laughs> ขึ้นไปนั่งมาดซื่อๆ นะครับ <laughs> แนะนำไปนำครับ ช่างเล็กจัดให้นะครับ <laughs> เพิ่นสิลองดันมั้งครับ คิดว่านะครับ ยังบ่เคยลองนะครับ น้องเพิ่นบอกว่าเคยขับแต่รถกระบะนะครับ โอ้ ไปเสยนะครับ เบิ่งนี่แหละครับ เบิ่งกองดินครับนี่ <laughs> โอ้โห ของแท้อีหลี ของแท้อีหลี โอ้ กองใหญ่ครับ <laughs> เบิ่งรอบสอง รอบสอง โอ้โห แล่นส้นเลยครับ นะ เพิ่นอยากลองครับ เพิ่นอยากลองเบิ่งซื่อๆ นะครับ บ่เคยบายว่าซั่นครับ JA3 มันก็อาจจะเร็วเนี่ยนะครับสำหรับคน เพิ่งหัดดันนะครับ ถ้าคนคล่องแล้วก็พอดีนะครับ แต่เพิ่นก็ดันงามเพิ่นอยู่เด้แหละเนาะ บางทีแหละครับเพิ่นดันไปกองบักแง่งพุ่น <laughs> นะครับ ไปเลยนะครับ เอ้า พอหอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นลองหัดเบิ่งอีกจักรอบนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับมื้ออื่น 5040D นะครับ อำเภอม่วง30คุณพี่ดารณีนะครับ สุดยอดเพิ่นว่า <laughs> โอ้มาทานอีหลี
สีร่องไถมันแล้วซะก่อนบ่จังเมื่อ
อะไรบ่เป็นอ่ะครับ เดี๋ยวพอกันนะครับคลิปหน้านะครับวันมื้ออื่นนะครับอำเภอม่วง30 5040D เหมือนกันนะครับคลิปนี้เสียไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ